สวัสดีเช้าๆนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราชมบรรยากาศนะคะ หน้าร้อนของเดือนเมษานะคะ วันที่ 18 เมษายนนะคะ พระอาทิตย์สวยมากเลยนะคะ ตื่นขึ้นมาได้พาชมพระอาทิตย์นะคะ เป็นบรรยากาศบ้านๆนะคะของเรานะคะ หน้าร้อนนี้อากาศปีนี้ร้อนมากเลยนะคะเพื่อนๆ เราสามารถสังเกตได้จากช่วงเช้านี้นะคะ รู้สึกว่าดวงตะวันจะ แสบตามากนะคะ มันจะแดง แล้วมันก็จะแบบสะท้อน ความร้อนออกมาตั้งแต่เช้าเลยนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศหน้าร้อนนี่ มันจะดีในช่วงเช้าๆมืดนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ 6:30นะคะ แต่ว่า บรรยากาศ 6:30แต่ว่ามันเหมือนกับประมาณ 8 โมงช่วง ฤดูหนาวแล้วนะคะ คือบรรยากาศตอนนี้ 6:30เหมือน 8 โมงของหน้าหนาวแล้ว แต่ว่าเราก็ เดินออกจากบ้านชมได้เฉพาะช่วงเช้าๆนะคะ หน้าร้อนเพราะอากาศเขา จะร้อนเร็วมากเลยนะคะ จะมาดูบรรยากาศบ้านสวนของเรานะคะ ก็จะเน้นวันนี้จะเน้นเฉพาะดวงอาทิตย์ เพราะว่ามันจะสวยงามและก็ส่องสว่างดีมากเลยนะคะ สำหรับต้นไม้อื่นๆก็ได้รับแสงแดด ช่วงนี้ไม่ค่อยจะมี ดอกมากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าแดดมันแรงบางทีรดแค่ไม่กี่ บางทีรดน้ำได้ไม่กี่ชั่วโมงก็เหี่ยวแห้งไปแล้วนะคะ มาชมบรรยากาศของ หน้าร้อนนะคะ ตอนนี้คนก็จะเริ่มออกทำมาหากินนะคะ
โอ้ ถ่ายรูปเจ้าของได้เลย
<laughs> ตอนนี้เพื่อนก็แซวถ่ายรูปเพื่อนบ้านแซวถ่ายรูปเจ้าของ ไม่ได้ถ่ายรูปเจ้าของนะคะ ถ่ายรูปวิวให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ก็จะชมบรรยากาศของสวนบ้าน แล้วก็บรรยากาศช่วงเช้าๆ ก็ไม่มีอะไรมากมายเพียงแต่ ให้ชมบรรยากาศที่สวยงาม ของหน้าร้อน เนี่ยมาดูตรงนี้นะคะ ตะวัน สาดแสงมา ลอดต้นไม้สวยนะคะ ตะวันจะแดงจ๋าเลยช่วงเนี้ย ถึงแค่จะ6 โมงกว่ามันก็ยังแบบเริ่มจะร้อนแล้วนะคะ ส่วนมากของเราก็ อากาศก็ยังดีหน่อย มันมีต้นไม้มีความเขียวชอุ่มนะคะ ถ้าเป็นบางบ้านเขาไม่ได้ปลูกต้นไม้มันก็อาจจะทำเพิ่มความร้อนได้อีก ตอนนี้ก็ของเราก็จะเป็นหญ้าเขียวมีดอกไม้ต้นไม้นะคะ ก็นี่นะคะ มาชมบรรยากาศดวงอาทิตย์ละกัน เพราะว่าสวยมาก ถึงอากาศจะร้อนเพื่อนๆก็อย่าใจร้อนกันนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ไม่น่าจะถึงเดือนหรอก เดี๋ยวก็ความร้อนก็จะไปละ ก็ต่อไปก็จะเป็นหน้าฝนมานะคะ ยังไงก็ให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพบ้างนะคะ ช่วงหน้าร้อนนี่มันกลัวจะเป็นสโตรก กลัวจะเป็นลมแดดนะคะ ยังไงก็ดูแลตัวเองนะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะคะ